ตอนนี้จะเดินไปบ้าน หลังที่สวยๆเนี่ยค่ะ ด้านซ้ายมือกับด้านด้านขวามือ เดินไปนิดนึงไม่ไกล ตรงนี้จะเป็นกำแพงที่สวยใช่ป่ะ น้องหมีก็เลยให้ลุงถ่ายรูปให้
Wants two hundred fifty for the job.
อืม
My mother said, "Oh, I thought it was one hundred fifty" two fifty. I said, it's a very low price.
อื
It's a very low price.
ม
I said, you know, she's had these problems with people. She called her back. She said, um, no, not a Mustang, it's a Camaro.
เพื่อนมาตรงนี้สวยเนาะ บ้านหลังน้อย ดูดิ สวยมากเลยอะ Ocean View โห very beautiful แล้วเขาติดริมน้ำด้วยอะ ดูสิทางเดินจะเป็นดอกกุหลาบ นี่ค่ะเพื่อนๆ บ้านหลังนี้ที่เราอยากมาชมใช่ปะชื่อว่า Wide Sweep เพื่อนๆดูนะ นี่ให้ดู เนี่ย ดูสิ สวยมากเลยเนาะ แล้วก็กำแพงมันจะมีไลเคนสีเหลืองเกาะติดใช่ป่ะ ก็เพิ่มความเก่าแก่เข้าไปให้ดูแบบโบราณมากเป็นสไตล์ยุโรปเนาะ น้ำมีตองสองค่ะเพื่อนๆ บ้านเลขที่ เพื่อนๆ เจอต้นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ
I think that's mulberries again,
Mulberry
or blackberry.
Blackberry I think is not the tree is the branch เนี่ย เนี่ยป้าป้า the big one blackberry
Yeah, those look like blackberries.
เนี่ยเพื่อนๆ ดูดิ blackberry I get ว่ะ
Yeah, I'm gonna just taste one.
อ่ะ
That looks like a blackberry.
Yeah I keep ก่อน
Very sweet.
โอ้ I keep a lot เพื่อนๆโอ้ดูสิ
Mm.
เนี่ย there ป้าป้า there there get that one เนี่ย the back
Oh.
<laughs> ลุงเก็บกินเลยค่ะเพื่อนๆ
Look at these baby ones. <laughs>
เย่โอเค เพื่อนก็จะเป็นต้นแบล็คเบอร์รี่ป่าค่ะ แต่ว่าไม่น่าจะป่าค่ะ เป็นแบล็คเบอร์รี่ของจริงเลย เพราะว่าลูกใหญ่มากเลยน้ำหมีเก็บ เก็บโชว์อ่ะป้าป้า you hold because we don't have bag อ่ะเพื่อนๆเยอะมากเลยเนาะเนี่ยเพื่อนๆดูข้างในนะหมีเข้าไปเก็บไม่ได้เนาะโหเสียดาย ไม่มีถุงนะคะเพื่อนๆก็ใส่ในมือลุง อยู่กับพื้น เก็บ เก็บ คนก็มองเนาะไอ้นี่ทำอะไรกัน อ่ะสองคนนี้ทำอะไรกันเพื่อนๆป่ะฮังกี้แล้วไปหากินที่กินข้าวก่อน
Funny because I have blackberries almost every morning anyway.
<laughs> เนี่ยเพื่อนๆสองข้างทาง เอ้ยไม่ใช่สองข้างทางทางเนี้ย ที่เดินมาก็จะเป็นป่าแบล็คเบอร์รี่ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ นี่มีหน้านกบินชวบชวบมันกินแบล็คเบอร์รี่นี่เอง ไอ้ลูกสีแดงๆนี่กินไม่ได้นะคนอ่ะ ให้นกกิน watermelon สวยเนาะเนี่ยเวลาหน้าร้อนก็จะสวยแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูสิ ลุงเดินกินเหลือแค่เนี้ยสองกำมือเหลือกำมือเดียวดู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  People doing here โอ้แค่อยาก yeah
I guess if you know what you're doing, you could park here and find some
อืม I think people the the local เนาะ
nice spot.
they know
Yeah, they would know. They would know some things that others wouldn't know.
หลังนี้นะหมีก็ชอบค่ะเพื่อนๆเนี่ย ดูสิ อยู่ในแบบว่าในสายตา แต่ว่าก็ไม่เหมาะกับ เรียกว่าอะไรอะฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยไม่เหมาะเนาะเพราะว่าถ้ารถเสียหลักก็พุ่งชน นั่นแหละ กี้ My tummy so car it will have problem though. Oh, the car okay.
That's
<laughs>
Jesus Christ.
เพื่อนๆดูสิเห็นไหมเป็นทางที่สวยมากเนาะเขาถึงได้ชื่อว่า Ten Mile Driveway สวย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  แล้วก็มีที่พักให้ชมวิวด้วยนะ ส่วนมากจะคนท้องที่เนี่ยแหละค่ะที่มาออกกำลังกาย เดินแล้วก็ปั่นจักรยานเนาะ ส่วนมากคนที่นั่งรถมาก็คือเป็นคนนอกน้าหมีก็เห็นมีจากมาจากหลายรัฐนะ ดิสเมื่อ กี้เห็น
Is this it up here on the right? Is that where there's a bathroom?
No, another one. Georgia ก็เห็นมีจอร์เจียไอ้ก็
Can't go in right there anyway.